I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid.
สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กับเก๋อีกแล้วค่ะ ที่ศูนย์รถยนต์มือสองโตออโต้คาร์ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เก๋จะพาทุกคนเนี่ยมาชมกับเจ้ารถหรูที่บอกเลยว่ามาพร้อมกับราคาตาแตกอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าวันนี้เราอยู่กับเจ้า Toyota Camry ตัวนี้เป็นตัว สองจุดห้า Hybrid DVD นะคะ รถปี สองพันสิบสอง ไม่เชื่อใช่ไหม เพราะว่าสภาพรถยังดูใหม่อยู่เลยค่ะทุกคนคะ ให้ดูเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระจกด้านหน้าฝากระโปรงนะคะ บอดี้รอบๆตัวรถ นี่คือบอดี้โครงสร้างเดิมค่ะ ไม่ผ่านการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ ถ้าตรวจเจอยินดีซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และดูนะคะ ฝากระโปรงนี่คือเรามีการเก็บงานเก็บรายละเอียดมาเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเก็บงานในที่นี้เพื่อความสวยงามมากยิ่งขึ้น เพราะแน่นอนค่ะ รถมือสองในเรื่องของการใช้งาน มันจะต้องมีริ้วรอยบ้าง มีรอยสะเก็ดหินบ้าง โดยเฉพาะตรงฝากระโปรงกับกระจกด้านข้าง แต่ว่าตรงนี้เรามีการเก็บงานมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ และให้ดูนะคะ ตัวกระจังด้านหน้ายังดูใหม่ยังดูเงาอยู่เลยค่ะ โดยเฉพาะตรงโลโก้เนี่ยคือบอกเลยว่าเขาเลยนะคะ ก็จะเป็นแถบสีฟ้า ถ้าเป็นระบบไฮบริดแบบนี้นะคะ ไฟหน้าเป็นตัวโปรเจคเตอร์คู่ค่ะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหน้า แล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ มาดูกันต่อสำหรับตัวล้อค่ะทุกคนคะล้อที่ได้ตัวนี้นะคะ ยังสามารถที่จะใช้งานขับขี่ได้แบบสบายๆเลย ตัวนี้จะเป็นล้อขนาด สิบเจ็ด แล้วก็ยางเนี่ยยังสามารถใช้งานขับขี่ได้สักประมาณ สองหมื่น ถึง สามหมื่น กิโลเลยค่ะ กระจกมองข้างอย่างที่เก๋บอกว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่มันจะเจอในเรื่องของรอยขีดข่วนได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นสะเก็ดหินหรือว่าบางทีเราขับรถนะคะ ไปจอดโดนกับกิ่งมงกิ่งไม้อะไรต่างๆ ก็จะทำให้เป็นริ้วรอยได้ง่ายเช่นเดียวกัน แต่ว่าให้ดูนะคะ อันนี้สภาพคือสวยเลยไร้ริ้วรอยค่ะทุกคนค่ะ ที่จับประตูนะคะเป็นสีเดียวกับตัวรถมีการตัดแถบโครเมียมและแน่นอนกับ Toyota Camry ค่ะ เขาก็จะได้ความกว้างภายในตัวรถได้ความหรูหรานะคะ และมาดูกันต่อนะคะสำหรับด้านท้ายค่ะ ด้านหลังก็สวยงามไม่แพ้ด้านหน้าเลย ไม่ว่าจะเป็นกับตัวกระจกนะคะ ฝากระโปรงด้านท้ายนะคะ ฝาท้ายของเขานะคะ สภาพยังดูใหม่เช่นเดียวกัน แล้วก็คันนี้มาพร้อมกับเซ็นเซอร์หลัง สี่ จุดด้วยกันค่ะสำหรับด้านท้ายนะคะโฉมนี้ตัวแบตเตอรี่จะอยู่ด้านหลัง เบาะผู้โดยสารทำให้พื้นที่อาจจะแคบลงกว่าตัวเบนซินล้วนนะ แต่ถ้าเทียบกับตัวรถก็ถือว่ายังกว้างนะ ยังสามารถเก็บกระเป๋าเดินทาง อุปกรณ์สัมภาระต่างๆได้เลยค่ะ และด้านล่างทุกคนคะยางอะไหล่โอ้โหยังใหม่อยู่เลย อุปกรณ์ต่างๆ ยังคงอยู่สภาพเดิมๆค่ะ นี่คือรอบๆตัวรถนะคะ เดี๋ยวเก๋พาทุกคนเนี่ยไปชมกับด้านในตัวรถกันต่อเลยค่ะ มาดูกันต่อกับด้านในนะคะ ด้านในเป็นโทนสีดำนะ โอ้โห ใหม่ยังดูใหม่อ่ะ ไม่มีตำหนิไม่มีรอยขีดข่วนหนักค่ะ มีการตกแต่งเป็นลายไม้สีน้ำตาลเข้มค่ะ แล้วก็ได้เป็นเครื่องเล่นมีเดียหน้าจอทัชสกรีนด้วยนะคะ ขยับลงมาตัวแอร์เป็นแบบ Dual Zone ค่ะ เขาจะเป็นระบบดิจิตอลนะคะ แล้วก็แสดงผลผ่านหน้าจอด้านบนแบบนี้ด้วย ด้านล่างนะคะ นี่เย็นๆ สบายๆ เลย เพราะว่าตัวเบาะมาพร้อมกับตัวเป่าลมเย็นช่วยในเรื่องของการระบายอากาศและระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีเลย สามารถปรับระดับความแรงได้นะคะ มีโหมดการขับขี่ Eco Mode แล้วก็ อี วี Mode นะคะ มีตัวควบคุมปุ่มกดม่านไฟฟ้าด้านหลังค่ะ ตรงนี้จะเป็นที่จุดบุหรี่ที่วางแก้ว ตรงนี้ก็จะเป็นช่องเสียบไฟต่างๆ ได้เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ เบาะที่ได้สภาพสวยเป็นโทนสีเบจนะคะ ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าค่ะทุกคนค่ะ ฝั่งทางด้านคนขับมีตัวเดินหลังไฟฟ้า และสามารถที่จะเมมจดจำลักษณะตำแหน่งการนั่งได้ถึง สอง ตำแหน่งด้วยกันค่ะ ขวามือก็จะมี parking sensor พวงมาลัยเป็นรูปแบบสี่ก้านไม่สมไม่ช้ำ เป็นตัว multifunction ปรับ volume ปรับโหมดได้ รับสายวางสายได้ และมีกับตัว cruise control ค่ะ สภาพด้านในคือสวยมากนะคะ ด้านหลังแน่นอนค่ะ พื้นที่กว้างนั่งสบายเลยนะคะ กับ Toyota Camry มีแอร์โซนด้านหลังให้ด้วยนะคะ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยคุณสามารถดึงขึ้นมาเป็นม่านบังแดดเป็นรูปแบบ manual หรือว่าอัตโนมือได้อีกด้วยนั่นเองค่ะ ตรงกลางก็ดึงมาเป็นที่วางแขนเป็นที่วางแก้วได้นะคะสำหรับใครที่สนใจคันนี้ค่ะ ราคาป้ายแดงออกห้างจะอยู่ที่ประมาณล้านเจ็ด ล้านเจ็ดนะทุกคนฟังดีๆนะ ราคาออกห้างล้านเจ็ดแต่ใครสนใจคันนี้ที่โตโต้คาร์ของเรา ขายอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ฟังไม่ผิดนะคะทุกคนค่ะ จากล้านเจ็ดคุณสามารถเป็นเจ้าของกับ Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid DVD ได้ในราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้จัดไฟแนนซ์ได้ และเรามีรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ด้วยนานสูงสุดถึง สี่ ปีเลย จากฟิกแมนซึ่งเป็นบริษัท warranty ชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่น มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศค่ะ ใครสนใจรีบจับจองเป็นเจ้าของนะคะ บอกกันเลยว่ามาไวไปไวอย่างแน่นอน โทรมาได้กับหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด ค่ะ หรือว่าจะเป็นสื่อช่องทางต่างๆของเรา รวมไปถึงค่ะทุกคนคะอยากให้คุณเข้ามาชมตัวรถจริง มาพิสูจน์ด้วยสายตาของคุณเองค่ะ บอกเลยว่าถ้าคุณได้ชมตัวรถจริงคุณจะว้าวมาก นี่คือรถปี สองพันสิบสอง ที่สภาพใหม่มากๆ ทุกคนคะ อย่างที่บอกว่าเรามีการคัดสภาพรถมาอย่างดี และมีทีมงานที่คอยดูแลรถให้สวยพร้อมใช้งานอยู่เสมอ เมื่อคุณออกรถไปแล้วเราก็ยังมีกับบริการหลังการขายดีๆค่ะ ดังนั้นนะคะใครอยากเป็นเจ้าของกับ Camry ในราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท รีบมาจับจองกันได้เลยที่โตโต้คาร์ของเรา เปิดให้บริการทุกวันและยินดีต้อนรับคุณลูกค้าทุกท่านค่ะ บอกเลยว่าราคานี้คุ้มค่ามากๆ เป็นราคาตาแตกเวอร์ๆนะคะ มาจับจองมาซื้อกันได้เลยนะคะ บอกเลยว่าเจ้าคันนี้กำลังรอคุณอยู่นะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นรถรุ่นไหนรอติดตามชมได้เลย คลิปนี้หมดหน้าที่แล้วขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
Hey. Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try.